สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Bbie RSK นะคะ วันนี้นะคะเราจะไปสัตหีบกันค่ะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมห่างหายจากการไปเที่ยวนะคะ ก็คือเราก็ติดเรียนบ้างนะคะ แล้วก็ติดซ้อมนู่นนี่นั่นบ่อยมาก ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยค่ะ ไปกัน นี่ก็จะเป็นวันแรกนะคะที่เรานะคะได้ออกเดินทางไปสัตหีบนะคะ ก็กำลังกินข้าวกันอยู่ ก็คือเราทำคอนเทนต์นี้นะคะ หนีน้องเที่ยวนั่นเองนะคะ ก็ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เอาโบนัสไปด้วยนี่ มาถึงแล้วโรงแรม เดี๋ยวเราไปรีวิวห้องกันเลยจ้า
อืม มาถึงแล้วค่ะ ถึงโรงแรมแล้ว เดี๋ยวเราจะ นี่ถึงแล้วห้องเรา
เอารองเท้าเข้าหรือเปล่าเข้าเหอะพี่
อืม
รองเท้าเข้ามา
เดี๋ยวไปถ่ายรีวิว
โอ้โห อาโบ เดิน ถ้าเยี่ยวฉันต้องมานั่งเช็ดฉี่นะจ๊ะ
โอ้โห
ห้องนอนเป็นไงนอนได้ไหม โอ้นอนได้อยู่ใหญ่พอโอเค
น่านอนมาก
ป๋านอนได้อยู่ เยี่ยม เอาหมอนขึ้นมาไม่พอจริงๆเห็นไหม
อืม
นะ
เอาหมอนมาเลย
นี่
ที่นอนมีตรงเนี้ย
อืม
แค่เนี้ยเหรอแล้วข้างล่างคืออะไร
เออ ห้องนั่ง
อืม มาดูตู้เย็นกันนะจ๊ะ โอ้ น้ำหนึ่งสองสาม
พี่บีในนั้นมันมีจานชามอะไรไหม
ไม่มี
จะให้พวกมันกินแก้วน้ำมีไหม แม่จะเอาไม่ใช่เลื่อนเลื่อน ไปดึงเดี๋ยวเขาพังพอดี
โห ห้องน้ำ
ทำไมเหรอ
ยังหรูอ่ะ
ฉันจะหาปลั๊กไฟห้องน้ำนี่ไม่เห็นเลยเนี่ย ฮะบีห้องน้ำไม่มีไฟเหรอ
หืม
ปลั๊กอยู่ไหน
นี่ถึงแล้วหาดน้ำใส ตาดา หาดน้ำใสของเรา นี่สวยมาก ทาดา
นี่ดูนี่เลย
อืม
ใหญ่เหมือนยังกับงู
โอ้โห เยี่ยมจริงๆ ทาดาไปกันเถอะ
มันกว้างไหมเธอเสือนะ ผืนมันเล็กหรือใหญ่
ถึงหาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันดีกว่า ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราขอเอาของไปเก็บก่อน เดี๋ยวเจอกัน ตอนเล่นน้ำคืออย่าจะบอกว่าเราถ่ายไม่ได้นะ ไป นี่เตียงเรานะคะ นี่ก็เตียงพ่อ ต่างกันมาก นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปนอนแล้ว เจอกันวันพรุ่งนี้จ้า Morning ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะ ก็มานั่งชิลกันที่ นี่ The Shark Cafe เห็นเปล่าเห็นป๊าไหม นี่พ่อเราเอง นี่นะคะวิวทะเลสวยมาก เพิ่งกินข้าวเช้าไปนะคะ แต่ไม่ได้ถ่าย
ไม่ไม่ใช่เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้น
อืมจ๊ะเอ๋
เนี่ยเราจะไปนั่งตรงนู้นเลย
เดี๋ยวรอดูเมนูกันเลย
นะ
อืม เดี๋ยวจะบอกว่าลมเย็นมากนะคะ ลมเย็นจนแบบผมปลิวอะ
หืม
จริง
ผมสยายก็เรียกผมสยาย
อืม
ผมสยาย เอ้ยมัลเบอร์รี่นะ เอ้ยไม่ใช่ไอ้บลูเบอร์รี่นะบลูเบอร์รี่วันนั้นดูใน
บลูเบอร์รี่
TikTok วิเออใน เฟซวิธีการเก็บบลูเบอร์รี่
อืม
ใช้เครื่อง
อืม
เครื่องใหญ่ๆ
เบลอ
แล้วก็เหมือนไอ้ที่เขาไว้เกี่ยวข้าว
ที่เดี๋ยวไปนั่งชิลต่อเนี่ย
ซอย
นี่ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ คาเฟ่ The Shark นะ เนี่ยเรือสวยมาก มีของตรงนี้ นู่นฉลามเห็นฉลามไหมเห็นไหมนี่นี่เอาไม่โฟกัส นี่ฉลามฉลามเออโฟแล้ว นี่ แม่เรานะคะ
ใส่ใจกันหน่อยเซแน่มองฉันทีหน่อยเซ Honey baby you baby you จะโกรธเธอแล้วนะ อย่าทำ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 ตัวน่ารักขอที ไม่ว่าฉันทำอะไรไกลแค่ไหนแต่รู้ไหมใจฉันยังมีเธอ Honey baby you baby you จะไม่เกลียดเธอง่ายๆหรอกชอบก็ชอบก็ชอบก็ชอบ kiss me baby หวังลึกๆว่าที่ฉันคิดกับเธอว่ารักเธอคิดเหมือนกันไหม แน่ชอบเธอได้ยินไหม
ก็ตอนนี้นะคะก็มาซื้ออาหารนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยออกจากโรงแรมแล้วค่ะ แต่เราไม่ได้ถ่ายนะคะ <laughs> ก็เพราะว่าเรากำลัง เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ ขนของอะไรพวกนี้อยู่นะคะ แล้วก็มีตัวป่วนหนึ่งตัววะ วะ นี่นะคะ เห็นปะเห็นปะ นี่ โอเค ก็ เดี๋ยวเรานะคะจะไปกินข้าวเที่ยงกันนะคะ เนี่ยร้านตรงด้านหลัง ตลาดเนี่ยแหละ นั่งหลังรถเนี่ยแหละ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูกันนะคะ ว่าเรากินอะไร และเดี๋ยวเราจะไปนั่งชิลกันที่ไหนนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นมื้อสุดท้ายที่เราอยู่พัทยากันนะคะ เอ้ยไม่ใช่สิ อยู่สัตหีบนะคะ ก็ นี่นะคะก็มานั่งกินอาหารอีสาน ก็เป็นของโปรดของคุณแม่ด้วยนะคะ ก็ นั่งกินกันนะคะ แล้วก็มา นั่งชมวิวสวยๆตรงริมถนนนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือสภาพหลังกินเสร็จนั่นเองนะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ นี่ภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็แวะบางแสนกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็คือเราไป เดินกันที่ตลาดปลาบางแสนเองนะคะ ซึ่ง อันนี้เนี่ยน้าของแม่เนี่ยก็เคยพามานะคะ ครั้งหนึ่ง แต่เราน่าจะเคยมาตอนเด็กๆแล้วเนาะ เพราะว่าเราจำความไม่ได้แล้ว นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ ถ้าอยาก รู้นะคะว่าตลาดปลาบางแสนไปทางไหนก็สามารถเปิด location ได้เลยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะแปะ location ไว้เนาะ หยอกเล่นไม่แปะหรอก นี่นะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ อาหารน่ากินเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งอาหารทะเลนะคะ แล้วก็อาหารสดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลานะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อาจจะแบบว่า เอ่อ ยังไงอะ เขาเรียกว่า กล้องแพนซ้ายแพนขวาไปมานิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ ก็เพราะว่าเราใช้มือถือถ่ายนะคะ ก็เราไม่มีกล้องถ่ายรูปนะคะ ก็อาจจะแบบว่า เออ ถ่ายมาไม่เยอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ก็คือถ่ายมาแบบให้ดูแบบพอประมาณนะคะ นี่อาหารกุ้งฉ่ำๆเลย ไป เดินกันต่อค่ะ นี่ขนมหวานก็มีนะ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อนะคะทุกคน อืม เต็มเลย เต็มเลย ของเล่นก็มีนะคะ แต่ว่าของเล่นน่ะมีน้อยมาก ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตรงแถวโซนที่เขาขายพวกปลาลงปลาร้ากันนะคะ ก็เราก็มาเดินเฉยๆนะคะ ไม่ได้มาซื้อนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ของก็จะเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารสดนู่นนี่นั่นนะคะไปหลังจากนั้นนะคะ เราก็ซื้อน้ำปั่นมานะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ ก็รอปลาหมึกบดอ่ะปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะโอเคค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปแล้วไปนอนในรถต่อไปแล้วกลับกรุงเทพบ๊ายบาย
ก่อนจะคิดจะไปอยากจะกอดกันได้ไหม จะต้องทำยังไงถ้าไม่อยากจะร้องไห้ Why you so cold? Leave me alone. Why you so cold? Leave me alone.